เสาโทเรอินะคะ หรือประตูมิตินะคะ คนญี่ปุ่นนะคะมีความเชื่อว่าสัญลักษณ์สีแดง คือสัญลักษณ์แห่งความตาย หรือสัญลักษณ์แห่งโชคลาภเป็นสัญลักษณ์ที่เทพเจ้าจะประทานพรให้เรา และการทำเสาโทริอิแบบนี้ขึ้นมา เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คนญี่ปุ่นเห็นเสาแบบนี้ เขาจะรู้โดยอัตโนมัติเลยค่ะว่า ณสถานที่ที่เขากำลังจะก้าวข้ามผ่านไปมันเป็นประตูมิติ มันเป็นมิติพิศวง มิติที่เป็นที่อยู่อาศัยของเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์เลยอยากบอกทุกคนแบบนี้นะคะ ว่าประเทศไทยเราก็มีนะ เสาโทริอิของประเทศไทยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นไม้สองต้นปลูกเคียงคู่กัน แล้วเมื่อไหร่ที่ใบของสองต้นเชื่อมโยงหากัน นั่นแหละค่ะ เราเรียกว่าประตูมิติ ซึ่งหลังจากที่อาจารย์ได้ทำการทดสอบนะคะ บอกเลยว่ามันมีบางอย่างอยู่ด้านหลังจริงๆ และถ้าบ้านหลังไหนก็ตามนะคะ มีเสาโทริอิแบบนี้หรือมีต้นไม้ที่ใบเชื่อมหากันข้างบนคล้ายๆเสาโทริอิแบบนี้แล้วแล้วก็อาจารย์บอกเลยว่าตรงบริเวณนั้นแหละค่ะจะเป็นทางเข้าออกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะคนที่เป็นลูกหลานพญานาค ถ้าคุณมีอ่างหรือมีรูปปั้นพญานาคองค์ไม่ใหญ่ อยู่ในอาณาจักรบ้านของคุณ แล้วคุณมีเสาโทริอิแบบนี้ หรือมีต้นไม้ใบเชื่อมหากันแบบนี้ มันจะเป็นประตูการเข้าออกขององค์เทพค่ะ ดังนั้นลองไปสังเกตสิคะว่าบ้านของคุณมีต้นไม้ที่คล้ายๆเสาโทริอิแบบนี้หรือเปล่า อยู่กับอาจารย์โมเดล หมอดูฮวงจุ้ย อาจารย์เดินทางทั่วโลก เก็บสถิติและให้ความรู้จากทั่วโลกเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเรื่องฮวงจุ้ยชอบเรื่องศาสตร์แบบนี้แล้วล่ะก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์โมเดลนะคะ